ตอบเมนนี้จ้า ป้าทำน้ำลิ้นจี่ราดบูฮาวายหน่อยละ ยินดีจะลูกลูกขอมา ป้าพร้อมจัดให้อยู่แล้วมาเลย แต่ป้าไม่มีบูฮาวายนะบูฮาวายหมดแล้วนะ ป้าขอใช้ น้ำเขียวแทนนะจ๊ะลูก ผสมเลยจ้า ผสมเลยนะ น้ำเขียว ใส่เลย แค่นี้พอแล้วเนาะ เช่นเดิมมะนาวบีบไปเลย บีบไปเลยนะจ๊ะมะนาวบีบนะ ป้าจะใช้ น้ำเขียวราดน้ำลิ้นจี่นะนี่มะนาวบีบไปนะ แล้วก็ผสม โซดา นิดหน่อยนะ แล้วก็คนนะ คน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 ให้เข้ากันนะ เดี๋ยวไปเตรียมน้ำลิ้นจี่กันเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะน้ำลิ้นจี่ไปซื้อมาเมื่อเช้านี่เองมาเลย ผสมน้ำลิ้นจี่เนี่ยมีเนื้อลิ้นจี่ผสมด้วยนะ นี่นะ เปิดฝาออกนะแล้วก็เท เทลิ้นน้ำลิ้นจี่ลงไปเลยนะ เทลงไปแล้ว แล้วก็ใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งนะ ใส่น้ำแข็งแล้ว เอามะนาววางลงไปเลยนะมะนาวนะนี่นะลูก มะนาววาง เอาน้ำเขียวราดลงไปเลยราดลงไปเลยนะ น้ำเขียวราดแล้ว ใส่น้ำแข็ง อ้าวน้ำแข็งอยู่ไหนนี่นะ ใส่น้ำแข็งนะ ใส่น้ำแข็งลงไปเต็มแล้วใช่ไหม แล้วก็โซดาใส่จ้า อ้าว เรียบร้อยน้ำลิ้นจี่ราดน้ำเขียวพร้อมดื่ม
ไปทำดื่มกันนะจ๊ะทุกคนอร่อยมากเลย
อืม
ฟินนะ
ชื่นใจมากเลย อร่อยอร่อย อุ้ยแม่ นี่นะโซดาใส่อีกนะนี่ดู น่ากินไหมอ่ะ อืม มากินกันจ้า น้ำเขียวราดน้ำลิ้นจี่นะจ๊ะ